นะยอม
มาเหรอยังไม่มา
นะนี่แล้วเรื่อง
โอ้ไวเหลือเกิน
มาแล้วเหลือคุณคนเดียว
ต้องการเมดใช่ไหม
เออต้องการไม่
จะจัดเมดตัวไหนไปดี จะไปเอาคนสู้คนอื่นไหว สู้ตัวคงเจ้าตัวไหนดีมันมีผมมีเมดอยู่3ตัวตัวนี้
ตมดุน
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้มันเล่นไป2 ครั้งหนึ่ง
ทีมต้องการแท้ง
เอา ไม่มียังมีกิลโดมีกิลด้าตัวเดียว ทั้งว้าวยิปโป้ไปเนี่ย รู้ว่าต้องการ mage มี carry mage เอาไหม
ได้
เอาสมดุลใช่ไหมจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เล่น2 ครั้งเลยนะ
มึงก็เป็นแท้งดิมึงทีมอยู่ด้วยทีมต้องการแท้งมึงก็สลับมาเป็น
โมตอนเนี่ยมันเป็นแทงได้นะ
อืม
เช่น
อืม
อยากเอาลิปโป้มาแก้เกม ต้องระวังเดี๋ยวโดนบัตเตอร์ไฟล้วงนี่โอ้แต่บัตเตอร์ไฟขั้นกากอยู่
อืม
ผมต้องนั่งเล่นนะไม่มีสมาธิ บนเส้น เอสที
น้ำมาแล้ว
รอมีด้วยสิ
เดินตามมันไป ใช่ไรเดินหนึ่งดึงดึง ทิ้งดิง
ไอโฟนเนี่ยมันไวจริง
น้าว่าเป็นที่เน็ตว่ะ
อ๋อ
น้าจะตามใครไปดี
ไม่มีใครมากลางเหรอมากลางมั้ย
เอาไปกลางก็ได้
เขากำลังสนับสนุน
เรา
มาแล้ว
มาละเอง ยังไม่ทันทำเริ่มอะไรเลยมาละ โดน
เน็ตบ้านนี่กากจังนะ แป๊บหนึ่งฮะปึ๊บเน็ตร้อนนะ
โดนมันสตันโอ้ยกดพีดีแล้ว
น้ำมันปั่นน้ำมันปั่นนะ ต้องยันไว้ก่อนนะ ไม่ไหวอ่ะต้อง ต้องค่อยๆยิงมันไป
อืม ค่อยๆตอดอ่ะ
โอเค ปุ๊บเจอคอมโบนี่ไปก็เจ็บเจ็บเข้าผิดทางให้หนู ระวังมันปล่อยสตันนะ
เออมันอยู่
แวนนี่น่าจะปรับขึ้นหน่อยนะ
มันทำให้สตันได้ใช่
ระวังในป่านะนน
เดินถอยหลังออกมา
ตรงนี้มีปะวะ
คิดก่อน
ไม่มี
เอาเฮ้ยมันต้องล็อกเป้าสิ
ไม่มีปะ ไม่มีมีปะ ตามวงพระจันทร์ โอ้แต่ที่จริงน้ำมนต์น่าจะเล่นเฟนิกซ์นะ มาบัตเตอร์ไฟล้วงปั๊บ
มาแล้ว
ปั๊บถอยยาวเฮ้อผมเสร็จแล้วน้ำมนต์ถอยเลย
อืมไม่ไปวะ ตายทั้งคู่เลยเรา เอาใหม่ ลองเชิงกัน
สลิม ทาร่าไหม
อืม
ผมใส่ของแบบเล่นท้ายเกมมา จัด ยิงไม่โดนสัก skill เลย เอาเส้นหนึ่งตั้งบน ตอดครับตามตอด
ต้องพี่ล็อก
เส้นตรงเส้นหนึ่ง มาได้มาได้มาได้
โดนสตัน
มาได้มาได้มาได้ เส้นหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยจุบเฮ้ยจุบ เอามาได้มาได้มาได้
ไม่ออกวะ
เอ้ยบัต ไอ้บัตนี่มันซุ่มอ่ะน้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์อีระวังระวังหนีทาร่า
อ้าวเชี่ย
อ้าว
ยิงแมงมุมยิง
โดน
ไอ้เชี่ย
อ้าวอ๋อถ้าแบบนี้มันไปคิด
โดนแมงมุม
โดนแมงมุมยิงซะแล้วเอ้ยมี มันยาวอ่อน ป้อมบนจะแตกอ่ะ ไปบนไหมน้ำมนต์
อืม เดี๋ยวจัดการช่วยเพื่อน จัดการอ่ะ
สองมาหนึ่งตัว เจอหนึ่งตัวเจอหนึ่งตัว
ตาย
ขอมึงเสริมหน่อย
ว้าว
เฮ้ย
เอ้ย
รีบเคลียร์คลิปก่อน มาแล้วมา มันมาหาผม
แล้วคุณอยู่ไหน
อยู่บนอยู่บน เอ้ยโอ้ยดีนะยังไม่ได้กดเปิดอันติอ่ะ กดผิดแล้วนี่มันเฝ้าป้อม
ยิงไม่ออก
โอเค
น้าซื้อเวทอะ น้าซื้อเกาะก่อน
แล้วมันไม่เปลี่ยนร้านค้าเป็นทางขวามันจะได้
เออเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
วิ่งไปวิ่งมาได้ฮะ เอาป้อมมันเลยป้อมมันเลย เฮ้ยเพื่อนเราโดนไล่อะ จัด ช่วยเพื่อนก่อน
ช่วยไหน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 
เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นหนึ่ง จัดการเต่า โอเคตีป้อมต่อ มา
ไม่เอา
มานานจะหมดน้ำมนต์ต้านไปก่อนฮะ เฮ้ย จุบจุบจุบ มาผิดที่เลยไอ้หนู เออป้อมมันจะแตกแล้ว ฮ่าแตกสักที โอเคค่อยๆหลอย บัดมาบัดมา
อืม โอ้แม่ง
โอ้โห ไวจริงๆ
อืม
มาร์กไว้เพื่อนก่อน ผมมาไปไหนดีนะบน
ช่วยเพื่อนหน่อยนะ
ได้ฮะ อันนี้น้ำมนต์ออกของเองใช่ไหม
อืม
น่าจะออกเอง จับสตาร์นะปุ๊บ มันโดน ฮี่ไม่ทัน ถ้าอ้อมไปด้านหลังมันก็ได้นะ แค่คลิปก่อนนะ ป้อมนี้น่าจะเสร็จแล้ว
โดนแล้วแตก
มันน่าจะแห่กันมานี่
มาซื้อนี่นะ
มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้แห่กันมาเยอะ
เอ้า
โอ้ยมีการหลบ มันดวงก็ว่าแล้ว
ลบไป
ไปแล้วกลับยาวเลยครับ อยู่ support อยู่ห่างๆอย่าห่วง มันต้อง tag team กันแบบนี้
โดน ตาย
ต้องซัดป้อมมันก่อนนะก่อนผมจะกลับ ป้อมมันก่อนสักหนึ่งป้อม
โอ้ยอะไร
โอเคสมุดเวทผมมาผมกลับก่อนนะ มันกลับก่อนไหม ว่า
ได้ ยิงกันสิ
โอ้ปล่อยเลย เออเพื่อนกระต่ายกำลังโดดหนี
โดน
โดดไม่ทัน ไปขอกำลังเสริม มาสองตัว ตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง มันหมั่นไส้ผมแล้ว รอทีละตัวเลย
อย่างนี้
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
อย่างนี้
ตายแล้ว ตุ้ม
อย่างนี้อย่างนี้
โอเคกำลังสนับสนุนมา ผมขอไปเอาฮิวก่อน
ไป หน้าที่คลิป
ระวังหลังเข้า เสร็จสิครับ เข้ามาแบบไม่กลัวใครเลย
อย่างนี้เก่งเกินตา
เออ
ผมแพ้กูแน่
เอาแล้วเรามาห้าตัวเลย
ไม่ค่อยเห็น นะเอาดิ
เอ้ยไม่ทันท่านจังหวะเมื่อกี้กระโดดใส่มัน บอลถอยไปปุ๊บ ตรง
เอาให้ตายมาก็ตาย
โอ้ย โอ้โหเน็ตกากอะตอนนี้เนี่ย
นี่เอาให้ตาย
จัดมันเลยป้อมมัน เสร็จโจเมืองทองครับตูม
เนี่ย
เสร็จโจครับ
เครื่องจะพังแล้วก็
<laughs> เมื่อกี้ก็ตกมากเลยเน็ตบ้าน
บัตรไฟดูดิ หนึ่งโก
อ๋อเวิร์ด
ลำดับที่สอง 4
WSC Gamer TV แป๊บหนึ่งนะน้องมนเอาคลิปลงก่อน